สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้มาเบิ่งอ่าแมงคามเนาะพี่น้องครับ แมงคามงามๆนี่ครับว้าว นี่ตัวแม่ครับพี่น้องครับ ตัวแม่เพิ่นสิบ่มีเขานะครับนี่ หัวม่นๆนะจักหน่อยนะครับ โอ้ นี่เป็นตัวผู้ครับตัวผู้ครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับตัวผู้ ตัวผู้สิมีเขาแหน่จักหน่อยครับนะ นี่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 ครับ บ่คันใหญ่นะครับเป็นกำลังเป็น อ่าเป็นบ่าวหน่อยนะครับเนาะ บ่คันใหญ่ครับ โอ้นี่อีกตัวหนึ่งซ้อนกันอยู่นี่ครับ นี่ครับตัวผู้หรือตัวแม่เนาะตัวนี้ เบิ่งก่อน โอ้ โอ้ตัวนี้ก็ตัวผู้ครับตัวผู้ เขาหน่อยๆเนาะพี่น้องครับนี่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  โอ้ตัวผู้ครับ ตัวผู้ตัวผู้ ตัวผู้ตัวผู้ มีอีกอยู่บ่โอ้มีอีกอยู่ตัวนี้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ ใส่นอ เห็นอยู่นั่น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  ใส่ละ นี่ครับพี่น้อง นั่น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  ตัวนี้ก็ตัวผู้ครับตัวผู้ อืม ตัวผู้ตัวผู้ครับ มีแต่เขาหน่อยๆครับเพิ่นบ่คันใหญ่ ตั้งเป็นบ่าวหน่อย โอ้ อีกตัวหนึ่งเพิ่นดีอยู่พี่ครับ ใส่ละนั่นนั่นน่ะ เห็นบ่ครับพี่น้อง ลีอยู่พุ่น นี่เห็นดากเพิ่นล่ะ โอ้ตัวนี้เขากำลังกำลังขึ้นครับกำลังเป็นบ่าวใหญ่ อีกบ่กี่เดือนเนี่ย เดี๋ยวก็เขางามครับพี่น้องครับ นั่นครับนั่นครับโอ้ งาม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 ครับ สุดยอดครับ ว้าว จ๊ะเอ๋ โอ้ นี่ครับแมงคามนะครับหรือกว่างนะครับนี่เนาะ ทั้งอื่นก็เรียกกว่างเนาะเพิ่นว่า ตัวด้วงก็มีบางพื้นที่ก็เรียกตัวด้วงเพิ่นว่าครับ โอ้ นี่ครับลักษณะตัวเมียนะครับนี่เพิ่นจะบ่มีเขานะครับเนาะ ตัวมนๆ เล็บเพิ่นนี่แหลมอยู่ด้วยครับ ถ้าเฮาจับโดยที่ ดึงแห้งๆแน่นี่ ก็เกิดแผลได้นะครับ ถลอก ได้เลยครับเล็บเพิ่นนี่ คมนะครับแหลมนะครับ ว้าว เพิ่นก็จะมักกินอาหารเกี่ยวกับน้ำตาลนะครับพี่น้องครับ พวกต้นอ้อยนะครับผลไม้ต่างๆนะครับมากหลายหลายนะครับ ต้นไม้เพิ่นชอบอยู่กับพวก ต้นคล้ายๆแบบมียางแหน่จักน้อยนะครับต้นกกแก่กก อันนี้เนาะครับเนาะ อยู่หัวไหล่ปลายหน้าเฮากับพ่อพบพ่อได้ตลอดนะครับแมงคามนี่ เยอะครับ บางพื้นที่ก็ รับประทานนะครับหาไปกินด้วยนะครับเนาะ ไปขัวเพิ่นว่า ฝั่งอ่าฝั่งทั้งไทยฝั่งทั้งลาวเนาะ เห็น มีเมนูเกี่ยวกับตัวด้วงอยู่ตลอดนะครับ ไปแกงใส่หน่อไม้ก็มีเนาะครับเนาะ ขัวกิน แซ่บๆก็ดีครับโอ้นี่ครับ ตัวด้วงนะครับพี่น้องครับ ว้าวนี่ครับ ชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับ นะครับผมกดแชร์ให้เบนด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูคลิปวิดีโอดีๆต่างๆนะครับเกี่ยวกับ อา อาหารการกินพื้นบ้านของเรานะครับ มีมาให้เรื่อยๆได้ติดตามในช่องนี้นะครับฝากกดติดตามด้วยโอ้มันบินไปแล้วครับพี่น้องครับ บินไปแล้วบินไปแล้ว สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอ สวัสดีครับผม